สวัสดีครับ ตัวผมอ่ะขายของมาหลายปี ก็จะมีน้องๆลูกค้า เข้ามาสอบถามเรื่องการค้าขายอยู่บ่อยๆ วันก่อนมีน้องคนหนึ่งนะครับ มาถามว่าพี่ หนูมีสินค้าที่จะขายแล้วอ่ะ สมมตินะเป็นพวกอาหารอะไรสักอย่าง มีสินค้าที่จะมาขายแล้วอ่ะ แต่หนูไม่รู้อ่ะ จะต้องไปขายยังไง จัดร้านแบบไหน หนูไม่รู้จะตั้งร้าน หรือมีรูปแบบร้านอ่ะทำยังไง รูปแบบร้านมันมีกี่แบบ แล้วหนูจะ พี่ช่วยแนะนำบอกตัวอย่างหนูหน่อยได้ไหม ได้ครับ ผมก็ยกตัวอย่าง ร้านของผมเอง ใน1วัน ผมจะ มีรูปแบบการขายอยู่4รูปแบบ ที่ทำอย่างเงี้ยทุกๆวัน ตอน ที่1คือตลาดเช้า ขายที่ตลาดเช้า ตลาดก็จะมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนนะครับ เราก็เริ่มจากการไปสำรวจก่อน ดูนะว่า จะขาย ในตลาดมีอะไรขายบ้างแล้วแบบ เป็นยังไง สินค้าเรามีเยอะไหม ที่จะขายอ่ะบางทีเยอะมากๆก็ไม่ดี แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คนจัดตลาดอยู่นะครับ แต่ละตลาด ก็เข้าไปติดต่อ อย่างที่ตลาดที่ผมขายอ่ะเขานั่ง ประจำโต๊ะเลย ติดต่อง่าย แต่บางตลาดนะ คนจัดตลาดหาตัวยากมาก เดี๋ยวไปเสิร์ฟกาแฟ เดี๋ยวไปจัดของ เดี๋ยวไปตรงนู้นตรงนี้ กว่าจะได้ขายอารมณ์เสีย ก็ต้อง เลือกดูนะครับ อย่างมาตลาด ห้ามขายของเกิน2อย่าง อย่างขนมจีนเนี่ย เขาให้มีแค่2เจ้า นอกนั้น ห้ามเกินห้ามเจ้าที่3เข้ามาไม่ได้ ครับ อันที่ รูปแบบที่2ต่อมาที่ ช่วงสายๆหน่อยก็คือข้างทาง ตั้งร้านข้างทางหรือข้างโรงงานข้างบริษัท ก็จะมีเหมือนเวลาพักครับ เที่ยงทั่วไปก็จะมีร้านมาตั้งกัน ก็ ขึ้นอยู่กับว่าในกรุงเทพหรืออะไรมีเทศกิจเปล่า ถ้ามีก็ ต้องดูเงื่อนไขเขาเรียกยังไงหรือบางที่ก็ไม่มี แต่ข้อระวังนะครับเราเป็นรายใหม่ๆอ่ะเราไปตั้ง โต๊ะใช่ไหม เราต้องระวังไปทับที่คนเก่า พ่อค้าแม่ค้ารายเก่าอันนี้ต้องระวังมากข้อแนะนำก็คือให้ไป ดูสำรวจทำเลก่อน อย่างเช่นจะขายอะไรเวลาไหนอ่ะก็ไปดูก่อน ดูว่า เขา บางทีว่าเห็นที่ว่างที่ดีๆไม่ใช่ว่ามันจะว่างนะบางทีเขากลับบ้านนอกกลับต่างจังหวัด ก็ เราก็จะทับที่เขาก็ไม่ได้เดี๋ยวเขามาจะมีปัญหา พ่อค้าแม่ค้าบางทีนักเลงเยอะนะครับ รูปแบบที่3ที่ผมทำก็คือ การขับ บางคนก็มีรถฟุตทัชแต่เราเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงขายของ ก็คือไปถึงหน้าโรงงานนั่นเอง มอเตอร์ไซค์พ่วงขายของก็เหมาะกับ บริษัทที่อยู่ในซอยลึกโรงงานที่อยู่ ซอยแบบข้างในอ่ะที่ออกมาหาอะไรทานยากก็จะมีรถพ่วงมอเตอร์ไซค์พ่วงอย่างพวกผมอ่ะ ขับเข้าไปขาย อันนี้ก็ บอกก่อนว่าการวิ่งพ่วงเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยที่สุดละ เหนื่อยเหนื่อยมากเลยคุณต้องขับรถเก่งด้วยนะแข็งแรงมอเตอร์ไซค์พ่วงอ่ะหนักนะครับ ขายเสร็จบางทีขายสมมติเราขายดีหมดแรง แต่คุณก็ต้องรีบรวบรวมพลังอ่ะ เก็บของแล้วก็รีบขับไป เพราะว่าเวลามันน้อย เวลาพักอ่ะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของปลิวอีก อย่างผมเป็นตัวอย่างนะคุณต้องฝึกขับรถให้แข็งนะไปฝึกก่อนแล้วผู้หญิงเห็นหลายคนเลยบางทีคนขับไม่แข็งก็ออกไปขับเลยอ่ะ เห็นแบบ เฉี่ยวเงี้ยเฉี่ยวรถกระบะเงี้ยเป็นคดีความอีก เห็นเคลียร์กันเนี่ยตกลงกัน 3,000 4,000 เขาเรียกค่าเสียหายมาครับ อย่างเงี้ย แล้วก็อันตราย แต่ก็ไม่รู้ว่าผมเป็นงานที่ผมถนัดที่สุด <laughs> ชอบ มันแข่งกับเวลานะแต่ก็เหนื่อยมาก รูปแบบที่ 4 ที่ร้านผมขายใน 1 วันนะครับ อันที่ 4 คือ ผ่านขายอาหารผ่านแอป แอปพลิเคชัน แอปต่างๆ ก็จะมี Line Man ของผมนะมี 5 ตัว GrabFood Robinhood Foodpanda Shopee อันนี้เราต้องสมัครเข้าไปนะครับ ก็เป็นช่องทางหนึ่งแต่ ผมมีแอป 5 ตัวก็จริง แต่ที่เข้าออเดอร์เข้าจริงมีแค่ 2 ตัวเท่านั้น ก็คือ Line Man นะ GrabFood ก็ คือเขาให้ เราเสียเงินเพิ่มค่าโฆษณาเงี้ยบางค่าย แต่เราก็ <coughs> จ่ายเรามี ที่ขายหลายที่เนาะ ก็ ไม่ซื้อโฆษณาเขาครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะของร้านของผมเองนะ น้องก็เอาไปประยุกต์ดูนะว่าเราเหมาะกับแบบไหน นะครับ โอเค นี่ก็คนค้าขายมานานก็เนี่ยก็ที่ทำอยู่นะครับ ส่วนรูปแบบอื่นก็ไม่รู้นะครับ เอาไปลองดูนะครับ